สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของช่องเครื่องรางมงคลนะครับวันนี้ก็จะมีคำถามครับหลายท่านเลยถามเข้ามาเกี่ยวกับพุทธคุณของพระปิดตาสายผงพรายปฏิหารสายใต้พุทธคุณเขาดียังไงอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นในส่วนของความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ พุทธคุณของพระปิดตาส่วนมากก็เหมือนที่เราเข้าใจกันนะครับว่าเป็นปิดตามหาลาบอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพระปิดตาเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไปในสมัยก่อนในยุคที่มีการจัดสร้างพระปิดตาเพื่อใช้งานจริงๆในสมัยก่อนเนี่ยพระปิดตาเนี่ยจะเน้นทางสายคงกระพันชาตรีครับซึ่งเวลาพระปิดตาท่านเห็นไหมครับว่าในลักษณะขององค์พระนะครับรปิดตาก็ประมาณว่า ข้าศึกจะมองไม่เห็นสมัยก่อนจะใช้ออกรบกันนะครับก็ยกตัวอย่างปิดตาผงพรายวัดโพอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะครับในสายที่โด่งดังในเรื่องของพระปิดตาเนี่ยมีอยู่สายหนึ่งซึ่งเป็นต้นสายเลยยุคต้นๆเลยถ้าไม่นับรวมกับพระปิดตายอดนิยมที่มีราคาแพงๆถ้าต้นสายต้นวิชาสมัยก่อนต้องยกให้ปิดตาสายเขาอ้อน,นะครับซึ่งพระปิตาสายเขาอ้อเนี่ยก็จะเน้น โลหะต่างๆนะครับซึ่งเป็นโลหะมงคลนะหรือจะทําจากผงก็มีนะครับซึ่งในส่วนของผงพรายนะครับในสายเขาอ้อสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้เล่นพรายกันในสายพรายมโนราหนังตะลุงหรือการแสดงต่างๆจะมีการปลุกเสกพระขวมหรือพระความปฏิหรือพระปิตาเนี่ยแหละครับบางที่ก็อาจจะใช้เป็นแท่งนะเป็นแท่งอาถรรพ์ ไว้ตำโรงมโนรากันคนทําของใส่โรงมโนราครับอันนี้ก็เป็นประวัติพระบิตาสายใต้ครับซึ่งเป็นเนื้อผงพรายใครใช้พระผงพรายของวัดโพนะอาจารย์หนุเชื่อกันว่าทหารเข้าไปใส่ก็จะเห็นคนเดินกันให้ควักเลยหรือจะเห็นแบบแยกร่างกันไปครับเหมือนกับว่าเห็นเราหลายๆคนเวลาฆ่าศึกมายิงอะไรเงี้ยก็จะยิงผิดตัวนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องคนตามมี3ล้อ,อรับลูกค้าเนาะแล้วก็มีคนบอกว่าโอ้วันนี้ลูกค้าเยอะจังเลยซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ม่ได้มีลูกค้าแต่คนที่ใช้พระสายพรายก็จะมีพลังงานบางอย่างขึ้นมาอยู่บนรถนะครับตรงนี้ก็คือยังไม่ได้ขออธิษฐานประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องอรีลับนะครับแล้วก็ในความเชื่อนะครับในเรื่องของพระผงพรายหรือพระปิตาผงพราย ตรงนี้ก็จะเชื่อกันว่ามีบอดี้การ์ดคอยคุ้มของป้องกันภัยในยุคหลังนะครับก็จะมีการใช้ในทางสเสน่ห์เมตตามหานิยมครับเสริมสเสน่ห์ดวงชะตาคนรักใคร่คนเอ็นดูเหมาะกับผู้ค้าขายทําธุรกิจแคล้วคลาดกงกระพันก็ยังใช้ได้เช่นเคยครับป้องกันภัยอันตรายอุบัติเหตุหรือร่างบอกเหตุหรือเขาเรียกว่าภัยกระซิบนะครับพวกกระซับเงินทองไหลามาเทมาเชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดโชคลาบเชื่อกันว่าเป็นชื่อปิดตามหาลาบนั่นเองนะครับ เวลามีอุปสรรคคนจะช่วยเหลือปิดปัดกันแก้สิ่งชั่วร้ายครับนี่ก็คือในส่วนของลักษณะนะครับพุทธลักษณะของพระปิตานั่นเองนะครับลักษณะของพระปิตาเนี่ยก็ยังสื่อในทางหมายถึงสงบจิตสงบใจปิดอายตนะทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็คือการละกิเลสทั้งปวงนั่นเองเสริมบารมีเสริมกำลังใจเสริมความมั่นคงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในชีวิต เสริมดวงชะตารุ่งเรืองร่ำรวยนี่คือโดยประมาณของพระปิตาหรือพุทธคุณของพระปิตานั่นเองซึ่งในสายพรายก็เช่นกันครับแต่ในสายพรายเนี่ยทุกวันนี้นะครับจะมีการใช้พระผงพรายหรือปิตาผงพรายเนี่ยในด้านค้าขายหรือด้านเปิดทางนะครับและก็ด้านบริการสําหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์พลังงานบางอย่าง บางคนไปไหนมาไหนนะครับนอนตามโรงแรมต่างๆนอนในสถานที่แปลกที่ก็อยากมีบอดี้การ์ดเป็นกลุ่มพลังงานบางอย่างหรือกลุ่มพลังงานอาถรรพ์ลิกลับามาคอยคุ้มครองป้องกันภัยบางคนบอกว่า,เ,าเจอผีเจ้าที่ที่นี่เจ้าที่แรงจังเลยเจอผีที่นี่เ,เคยมีฆาตกรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวนะ ก็ใช้ผีของเราเนี่ยไปสู้กับมันเลยอันนี้คือในความเชื่อนะครับของผู้ที่ใช้พระปิดตาหรือพระผงพรายในสายทุกๆสายเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการที่เราจะเลือกพระผงพรายเนี่ยถือว่าเป็นการเลือกวัตถุมงคลให้กับตัวเองเช่นกันบางคนบอกว่าเป็นเครื่องรางอาถรรพ์หรือเปล่าอันตรายหรือเปล่าอันนี้ไม่อันตรายแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าพระสายนั้นเป็นพระที่เสกในสายพุทธคุณอย่างดี ซึ่งตรงนี้นะครับทุกท่านควรตระหนักเลือกพระที่ดีให้กับตัวเองพระเกจิต้องมีชื่อเสียงพิธีกรรมต้องชัดเจนปลุกเสกชัดเจนนะครับเจตนาดีตรงนี้สําคัญเลยนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับพระเครื่องในสายผงพรายเยอะมากมีการปลุกเสกเยอะมากแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราไม่ทราบเลยว่า แต่ละสถานที่นะครับคือได้นําพวกหัตถิเท่าสรีระอังคารเนี่ยมาสร้างพระเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นเกจิที่ไม่มีความชํานาญหรือไม่ใช่พระเกจิระดับสูงดังในประสบการณ์ที่ออกมาในหลายๆรายการทาง YouTube นะครับปลุกเสกได้ไม่ถึงแต่เอากระดูกเอาอะไรพวกนี้มาทำเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อผู้บูชาได้ไม่ช้า ก็เร็วตอนนี้ไม่ตอนหน้าอาจใช่ตอนนี้ไม่ตอนหน้ามีลูกหลานมีพี่น้องในความเชื่ออาจจะกลับมาทำร้ายเราได้เพราะว่าไม่ได้สมัครใจมาแต่เป็นการบังคับหรือเป็นการเชิญเข้ามาเฉยเฉยโดยไม่มีคาถาหรือไม่มีอภิญญาพอที่จะควบคุมไม่มีพลังจิตพอที่จะคุมพายเหล่านี้ให้ประพฤติปฏิบัติด,ดีได้ ถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับท่านที่อยากจะใช้พระปิดตาผงพรายหรือพระผงพรายต่างๆท่านต้องเลือกให้ดีวันนี้ทางช่องเครื่องรางมงคลเรามีพระผงพรายหรือพระปิดตาผงพรายมานำเสนอครับซึ่งเป็นของพ่อท่านมหานิมิตสำนักสงสาราเคียนตูชัยอันนี้คือท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระท่าข้ามนะครับและก็เป็นเกจิสายเขาอ้อระดับสูง ในอดีตนะครับพระปิตาเนี่ยเขายกให้สายเขาอ้อและอันนี้คือพระปิตาสายพรายเขาอ้อโดยตรงปลุกเสกหลายพิธีมากแล้วก็มวลสารเนี่ยคัดสรรอย่างดีปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้อมากมายและทั้งนี้ทั้งนั้นสําหรับท่านที่อยากเช่าบูชาพระในสายผงพรายนะครับท่านเข้าไปที่ w ว w ไวเว็บเครื่องรางมงคล .com ได้เลยนะ เข้าไปในส่วนของเว็บไซต์นะครับก็สามารถศึกษาและดูได้หรือว่าเข้ามาในช่องเครื่องรามมงคลทาง YouTube ก็ได้นะครับแอดไลน์ดีเข้ามาครับที่แอดไซน์โอเคศนะครับขอย้ำนะครับลายไอดีนะครับแอดไซน์โอเคศเบอร์โทรศัพท์0 9 8ย6เก4าแป้าหดสบ้านดำเราก็มีแอดไซน์โอเคอมูลต okay ครับยังไงเจอกันนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมขอนำเสนอ วัตถุมงคลอันทรงคุณค่าแก่การบูชาและสะสมพระเครื่ององค์นี้คือพระปิตาก้าหน้ารวยปีพุทธศักราช2568สร้างจากผงพุทธคุณผงม,มหาสเสน่ห์108ผงพรายมงคลผงพรายกุมารจากทั้งพระเครื่องยอดนิยมชื่อดังในไทยและต่างประเทศอาทิเช่นผงพรายพ่อท่านหกวัดาคามผงพรายพ่อท่านเจิมวัดหอยราก องพรายวัดโพธาเตียนและอีกมากมายปลุกเสกเข้มขลังหลายวาระรวมระยะเวลาถึงสองปีโดยพ่อท่านมหานิมิตสำนักสงสาลาเคียนตูชัยและเกจิอาจารย์สายเขาอ้ออีกมากมายเชื่อกันว่าผู้ที่มีไว้บูชาแล้ว จะทำให้เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายต่อหลายตนคอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยจากสิ่งเลวร้ายอันตรายทั้งปวงเป็นสเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาบค้าขายดีบุได้ไหวรับตามต้องการหากท่านสนใจสามารถติดต่อบูชาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับหากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้เลยครับยินดีให้ข้อมูลอย่างเต็มที่ครับ พระปิดตาผงกระดูกผีพ่อท่านมหานิมิตสิทธิหลวงพ่อหกวัดท่าข้ามพระเกจิอาจารย์โบราณในอดีตนิยมสร้างพระเครื่องในรูปแบบของพระปิดตาพระปิดตาคือสัญ,ญลักษณ์แห่งการหลุดพ้นทุก์ทั้งหลายทั้งปวงจากโลกอย่างสิ้นเชิง ในความเชื่อพระปิตายังมีพุทธคุณทางด้านโชคลาภเมตตามหานิยมมีกินมีใช้ไม่มีอดและยังเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่มีประสบการณ์สูงที่สุดในด้านคงกระพันชาตรีแขว้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงในอดีตสองพระปิตาผงกระดูกผีอันดับต้นๆของเมืองไทย 1. พระปิดตาผงกระดูกผีพระอาจารย์หนูวัดโพท่าเตียนกรุงเทพมหานคร 2. พระปิดตาอาชิโตพ่อท่านเจิมวัดหอยรากปากพนังนครศรีธรรมราชมีประสบการณ์ปาฏิหาริมากมายจนมีค่านิยมเล่นหากันในราคาหลักหมื่นจนถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวในครั้งนี้พ่อท่านมหานิมิตสิทธวัดท่าข้ามผู้ตำมวลสารและกดพิมพ์พระหลวงพ่อหก วัดทาคามได้มีการจัดสร้างพระปิดตาที่จัดสร้างจากผงอาถรรพ์ต่างๆเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับพระเพิ่มประชากรผงพรายปฏิหารพิมพ์ลีลาผงพรายสุดเหียนที่ใช้เป็นมวลสารในครั้งนี้อาทิเช่นผงเท่าอาถรรพ์จำนวนมากทั้งในประเทศและต่างประเทศพระผงพรายปฏิหารหลวงพ่อหกวัดทาคามรุ่นแรก พระผงพรายสมุทรพ่อท่านเจิมวัดหอยรากผงพรายกุมารทองและผงพรายอาถรรพ์อื่นๆอีกมากมายท่านสามารถดูข้อมูลได้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดนะครับ3เนื้อนะครับจะเป็นเนื้อสีน้ำตาลแบบนี้เลยครับเนื้อสีเขียวมวลสารจะผุดขึ้นแบบนี้เลยครับเนื้อสีขาวทุกองค์จะมีหมายเลขโค้ดและรหัสนำเบอร์ทุกองค รับประกันความแท้จากวัด